สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายนะคะ วันนี้ต่ายจะมาทำปุ๋ยหมักค่ะทำในตะกร้านะคะ ก็เดี๋ยวต้องเคลียร์ของในตะกร้าก่อนนะคะ พอดีว่าตะกร้า2ตะกร้านี้นะคะ หมักจนย่อยสลายหมดแล้วนะ เราก็จะมาเทนะคะ เพื่อที่จะได้ใช้ตะกร้าในการหมักปุ๋ยครั้งต่อไปค่ะ เทให้หมดเลย เนี่ยค่ะ มีตะกร้าว่างไม่ได้นะคะ แต่จะไม่ปล่อยให้ว่างนะ มีตะกร้าว่างปุ๊บแต่จะต้องหาปุ๋ยหาอะไรมาหมัก หาใบไม้หาอะไรมาหมักแล้วค่ะ นี่ค่ะ เราก็เกลี่ยไป พวกนี้นะคะ เราจะต้องปล่อยให้เขาแห้งค่ะ เดี๋ยวอันนี้ขอเกลี่ยก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ ปล่อยให้แห้งค่ะ ตากให้แห้ง เกลี่ยเกลี่ย นี่ค่ะ เกลี่ยเกลี่ยบางๆนะคะ เดี๋ยวสักประมาณ 2-3 วันถ้าฝนไม่ตกลงมานะคะ ก็น่าจะแห้งเก็บได้ใช้แล้วค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ต่ายจะมาทำในตะกร้าค่ะ ตอนนี้เรามีตะกร้าว่างอยู่2ตะกร้าอยู่แล้วนะคะ ที่ยังไม่ได้ทำก็คือตัวนี้นะคะ กับตะกร้าใบนี้นะคะ ที่ต่ายเก็บพวกเศษหญ้าที่ขึ้นรอบๆแปลงมาใส่ด้วยเนาะ แล้วก็ตะกร้าอีก2ใบที่เราเพิ่งได้เมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คือ2ใบนี้ค่ะ วันนี้ต่ายจะทำปุ๋ยหมักในตะกร้าทั้งหมด4ตะกร้าค่ะ ทำปุ๋ยหมักไว้ใช้พร้อมกันค่ะทุกคน ต่ายจะทำเพิ่มเรื่อยๆเลยนะคะ ทำเพิ่มตลอดอะค่ะ ตะกร้าว่างก็ทำเพิ่ม เสร็จแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะต่ายก็ได้นำปุ๋ยหมักตัวที่อยู่ในตะกร้าตัวเก่านำมาตาก แล้วก็พร้อมกับทำตัวใหม่ทั้งหมด 4 ตะกร้าด้วยกันนะคะ เพื่อนๆถ้าเกิดท่านใดมีใบไม้แห้งอยู่ในบ้านเยอะๆร่วงมาจากต้นไม้ดีกว่าเราไปเผาทิ้งนะคะนำมาทำปุ๋ยหมักกันค่ะ จะได้มีปุ๋ยไว้ใช้ช่วยลดต้นทุนกันนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ